โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมซ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับมาบอกทิปลับๆเกี่ยวกับการดู Twitter แบบไม่ให้เสียตังค์นะครับ อ่า อ่า โอเคนะครับ <laughs> ติดขัดนิดหน่อยนะ ก็มีเสียงรถเสียงลาอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปเราเนี่ยครับไม่ไม่ต้องไปติดตั้งนะครับ เราไม่ต้องไปติดตั้งเลยนะครับ อันนี้บอกสำหรับใครยังไม่รู้นะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งมันหรอกครับเนี่ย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 ให้เราออกนะครับ แล้วไปใน Google เลยนะครับ แล้วเรา search search ชื่อช่องนะครับ ชื่อ ชื่อของเขานั่นแหละครับ ผมพูดไม่ออก ผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะทวิตเตอร์เนี่ย ก็ search ไปเลยครับทวิตคำคมนะครับหรือว่าทวิตอย่างอื่นนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบพวกนี้นะครับอ่าโอ้ยเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบรูปพวกนี้นะครับ รูปพวกนี้ขึ้นมานะครับ หรือว่าถ้าจะเป็นแบบออกแนว สิบแปด บวกหน่อยนะครับ มันก็จะมีขึ้นตรงนี้นะครับ เอาค้างอีกแล้ว เออมันก็จะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่าดูนะครับ แต่ผมจะขอไม่เปิดนะครับ ผมแค่อธิบายนะครับ ถ้าจะไปดูพวกอะไรที่ออกแนว สิบแปด บวกหน่อยก็ไปดูนะครับ แต่ผมขอไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวช่องถูกบินนะครับ เนี่ยมันก็จะมีคำว่ากดแล้วก็ดูนะครับ เราไม่ต้องไปเปลืองตังสมัครใน Twitter เลยนะครับ เราแค่ค้นหาชื่อทวิตของเขานะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูในนี้นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้บอกสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ คงมีประโยชน์กับหนุ่มๆทุกคนนะครับ บ๊ายบาย